อ้าว นี่ตกจริงๆ ตกหนักจริง เป็นชั่วโมงแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ย หนักจริง เป็นชั่วโมงแล้วครับ ตกหนักมากครับ จิกซานครับ จิกซาน พิกัดจิกซานครับ ทางใต้อุโมงค์ วันนี้ให้ดูรีวิวภาพสวยๆ วิวสวยๆ ครับ เกาหลีใต้ครับ ครับ แฟนๆ ผู้ชมทั้งหลาย ที่อยู่ทางเมืองไทยอ่ะ ที่เราคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับหิมะ ปุยหิมะเนี่ย ดูครับ สวยงามครับ ตกหนักมาก เนี่ยครับ โทรศัพท์ผมก็เริ่มสะดุดละ <laughs> มันโดนไอหิมะ โดนปุยหิมะครับ โอ้ ตกหนักจริงนะครับ เป็นชั่วโมงแล้ววันเนี้ย ตกหนักมาก โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปผิงไออุ่นข้างในก่อน ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
เจอกันคลิปหน้าครับ